สวยสะกดตาคนทั้งงาน มิสยูนิเวิร์สลาว สองพันยี่สิบสอง โผล่เมืองคานส์พาชุดชาวเขาสู่สายตาโลก ทั้งสวยทั้งเก๋ทำทุกสายตาทั้งงานจับจ้องสุดๆ เมื่อปาเยงซาลอมิสยูนิเวิร์สลาว สองพันยี่สิบสอง ได้ปรากฏตัวด้วยชุดชนเผ่าโทนม่วง อวดโฉมบนพรมแดง แก่สายตาชาวโลกณเมืองคานส์ประเทศฝรั่งเศส ในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม งานนี้สร้างความฮือฮาเป็นอย่างมากเลยทีเดียวสำหรับปาเยงซาลอถือเป็นนางงามคนแรกในประวัติศาสตร์ของประเทศลาวที่ได้เข้ารอบ สิบหก คนสุดท้าย ไฟนอลมิสยูนิเวิร์สได้สำเร็จ และยังเป็นตัวแทนกลุ่มชาติพันธุ์ม้งคนแรกที่ได้สู่เวทีนางงามระดับโลกอีกด้วย